สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้
เมื่อนี้พากันลงมาเที่ยวหวยพี่น้องเลย
<laughs> พากันมาลงมาเลาะส้มหวยส้มห้องพี่น้อง
ชมหวยเพราะว่าอากาศอยู่บ้านมันร้อนพี่น้อง
ฮ้อนแห้ง พาลุงตุงพามาแลดน้ำหวยแต่บ่ได้แลดดอกหยาดปีง
เล่นหวย น้ำหวยกระเบิดเลยพี่น้องเอ้ยมันมีหอยหมงสีแลด
แห้งคักเนาะ
ครับ
มีแต่โงนหินดานพี่น้องเอ้ยได้สิพาพี่น้องเลาะส้มหวยส้มห้องเพราะว่าอยู่
นี่มันเป็นพายขาดพี่น้องปกติเป็นพายประธานเก่า
คายขาดเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งเลาะเบิ่งกัน พายเก่าเลยเพราะว่า
ตัวนี้มันหลัดลงไป
แม่น
มันขาดหลัดลงไป
แต่เคยพาพี่น้องมาเบิ่งอยู่แต่ว่ามาโดนแล้วพาไปเบิ่งอีกเทื่อ <laughs> นั่งเช่าตอนนี้พี่น้องเอ้ย
เมื่อยล้ายพี่น้อง
กินข้าวก็บ่ก่อย <laughs> มากันแล้ว อยู่เพื่อนแล้วก็มากับลุงตุง แล้วเตรียมเครื่องมาพร้อมได้มัน
มีเสบียงพี่น้องน้ำ
มีเสบียง <laughs> สีหน้าก็แต่ละคนก็เมื่อย
<laughs> น้ำ
<laughs> มันห่อนแห้ง
มันเป็นห้อนแนวอื่นหรอกพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่เมาในจักหน่อย ก็ไปงาน
เอาเนี่ย ไปพอเต้นอาหารบ่
เต้นอาหารพี่น้อง
มีเหมือนกระท่านกินเนาะ <laughs> ท่านห่วงแล้ว
ที่มานตู้กิน
นี่เนี่ยเป็นไฟเขตไฟประธานเก่าที่ว่า มันขาดเนาะพี่น้องมันได้ไหลลัดไปทางนี้ หวยเก่าแม่นอยู่ทางฝั่งนี้
เออนี่เป็นหวยใหม่ ทางนี้เป็นหวยเก่า
อยู่ทางฝั่งนี้พี่น้องเดี๋ยวสิพายางลงไปเบิ่งเนาะไปลงไป
โอ้ยไปคือผู้เฒ่านี่พี่น้องเอ้ย ชักมันคนเฒ่า
ไปประธานเก่า นี่เป็นห้องนะ
เดินทางแบบงามเลยพี่น้องเอ้ย ให้ทงยาก
<laughs> เมื่อวานนี่เขาไปเลาะบ้านคำแห้ง
พูดยังวัน
มันฮุกกบบ่
พูดบ่ได้เนาะ
ข้าไม้บ่
ทำไม
เป็นห้อมหวยเก่าพี่น้องเป็นบ่มั่นใจ เอาพาพี่น้องคุดกบคุด พี่น้องคุดเขียดไปเลยเหรอ
เลยพี่น้อง ปูก็เอากับปู
พากลกบใช่แล้ว
โอ้มาวิ่งมาวิ่ง
ไม่ได้เขียนไปจากตูเนาะ ก็ได้มาปิ้งให้น้องติ้ว
โอ้แม่งยังขุดกันมา
ของเขางานเขาเนาะ
เคยอยู่ได้กำคอหมู ตำแมงงูเป็นดาบมาเลย
เสียงเหรียญขนาดเลย ห่อนก็อดทน
คนเดินป่ามันนี่แหละ
บ่ได้พาพี่น้องลงหวยลงห้องแต่โดนแล้ว มันนี้มาไหว้พามาหรอก
เป็นหวยเก่าตัวนี้
เนาะ
ลงไปเนี่ยมันจะมีเขื่อนพี่น้อง แต่มันขาดไปทางคนแล้ว
เป็น เขื่อนเก่าเนาะ
นี่ห้องรัดมาตะบ้านกัน
อืม
แต่เมื่อก่อนเป็นเขื่อนเก่า
นี่เป็นห้องร้านมาแต่บ้าน
ห้องน้องจิต น้องวัดเก่า
ลองชิมเนาะเป็นวัดเก่าบ่องตุ
วัดเก่าบ้านห้าง
เป็น
วัดเก่าเขา
เป็นบ้านห้างที่เขาผ่านมาแล้ว
วัดห้าง
บ้านห้าง
เท่าดึกดำบรรพ์เขาก็เคยเห็นดอกยิ่งแต่เขาก็จะว่าเนาะ
<laughs> อืม ข้าแต่ก่อนเกิดมาบ่ทันบ้านห้างเนาะ เห็นแต่ผมก็ม่วง มีต้นใหญ่ๆ
นี่คือพระประธานเก่า
เป็นไพ่ประธานเก่าพี่น้อง
คนรับประทาน
<laughs> ปลา เป็นตะยะแนมเห็นคือเมืองห่าง <laughs> แนมเห็นก็คือเมืองห่างพี่น้อง ตักน้ำเนาะ
ได้ตากเอาไว้ เมื่อก่อนเป็นปอนแป้นลงมานั่นพักกันมา
เออตันเอาบ่
ตัดเอาแล้วก็เอาดินลงในทาง ก็ห้องตาดให้
ตัดให้บ่
ตาดให้
อืม นึงตุงพามาหลอกโคก
เราโคกเราป่าเราแม่นเราโคกพี่น้องเราหวย
นี่คือพานังอัน
ผนัง
เขาไปยืนดูเพียงใดตุง เพียงใดฟ้า
สูงประมาณ3 เมตรกว่าๆพี่น้อง
เออ
ประมาณ3 เมตรกว่าๆ
ขึ้นมาได้เนาะ
เป็นผนังในตัวหินทางในมัน
แต่ว่ามันบ่ขาดแต่มาขาดบนใหม่เนาะ
แต่มันบ่ขาดนั่นนี่มันไปขาดมันใหม่ มาได้หลายปี
อ่า
เป็นก่อสร้างนะ หลายปีเลยพี่น้ เป็นผู้เฒ่ากว่าปี
บ่อนระบายน้ำมีบ่อนเดียวเนาะบ่อน
มองระบายน้ำปองใหญ่ไม่ปองเดียวเพราะว่ามันระบายบ่ทันมันก็เลยขาดมาทางนั้น
<laughs> เออ ทั้งหนุ่มก็เป็นอันหินดานเนาะ
สร้างมาจากพ่อเช่ากว่าปี 20-30 ปีเลยจ้ะ
เกิดมาทันนี่เนาะ
เกิดมาทันอยู่ปี3
อ่า พี่น้องเอ้ยหายประทาน เฮาสิลงเฮาสิลาไปทางไหนบัด เฮาสิลงหลุมเนาะ
ลงไปเบิ่ง
เราก็เดินทางไปต่อ
เดินลงไปเบิ่งตาดนี่พี่น้อง
มีทุ่งๆเนาะถ้าเราหวยเราห้อง
ตาดอู่
อันหนึ่งนะอยู่ทั้งอันสร้างนั่ง
พวกพนังนะบอก
<laughs> พงพนังสร้างนั่งพี่น้อง มีแต่โง่ใหญ่ๆเลย นี่ตาดนั่งคือ
ตาดอู่
ตาดอู่พี่น้อง
ปกติน้ำมันสิไหลลงมา
แห้งเลยเนาะ
พอนั่นนี่น้ำมันก็ไหลลงเป็นถังใหญ่
อืม ตาดลงเนาะ
เดี๋ยวมันทมแล้วตอน
ตาดอู่พี่น้อง
ปกติมันเลิก ลอดได้นั่นนี่
รถได้ผู้
ลอดได้นั่น
อ่า
แต่ดินถมปกติ
น้ำยังบ่ทันแห้งเนาะ
มันเป็นเถาเป็นเหมืองใหญ่เลย
อืม
ถ้าน้ำโตนลงพอน้ำมันลอดออกมานี่ นี่ก็ท่วมหัวแต่เก่า
แป๊บหนึง <laughs> นี่ครับพาพี่น้องมาเลาะหวยมัน เป็นถ้ำข้างกันนี่เนาะ
ทำใหญ่นั่นนี่
อืม
เมื่อก่อนนี้ลอดได้ผมได้นี่
หิน
ตัวนี้เป็นหินหักพี่น้อง
ถ้ามันหักลงตะกี้มันจะผุนเลยเนาะ
ที่มันอยู่พี่
ที่จะเป็นถ้ำเนาะ
ที่มันเป็นถ้ำเขาไปอยู่ได้นั่นนี่แต่หินมันหักลง
เออ หักก็หักเพียงเนาะ
ผ้าผ่า ห้องมาผ้าผ่า
นี่ใด
นี่แหละผ้าผ่า
อืม เพียงละจุดเนาะ
มันจืดเลย ต้นมะม่วงซ้อมีมะม่วงกินได้พี่น้องเลยแถวนี้นะ
อ่ะมีม่วง
ร้อยผมตกเลย
ใช้
เหมือนว่าที่สว่างแห้งแล้งอยู่ครับผมมีมงบัวแรกด้วยพี่น้อง <laughs> ก้อยแจ่วกินได้เลย
เออ ใช่ <laughs> ไม่ใช่อยู่ทั้งหัว
ฮะ นี่ นี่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 
เออใบม่วงต้นม่วงใหญ่เนี่ย
ต้นม่วงซ้อใหญ่
เออ
ต้นใหญ่เลย
ต้นยังเขียวๆนั่น จะสูบบ่
ครับ
เขียวๆเนี่ย
เป็นยา
อืม ยาจะปลูกไว้บ่
ยาตาปึก
โอ้แต่แซ่บจะได้กิน
แซ่บพี่น้อง
<laughs> กินแบบไม่แจ่วฉัน โชว์กินโชว์พี่น้องมึงดู กินแบบไม่แจ่ว
แบบธรรมชาติพี่น้อง สิพากิน
<laughs> อ่า เก็บอาการไว้ <laughs> แซ่บเป็นแซ่บเลยฉันเขายังพันกินลุงวะ
มันหล่นลงมาเก็บกินม่วงเหี่ยวพี่น้อง
อืม ป่าขี้ลายเห็นงานป่าเนาะ
เมื่อก่อนนี่เขาไปถึงต้นพ้นได้ เก็บมะม่วงอีกก่อนพี่น้อง
<laughs> ก้อนหินก้อนใหญ่ ม่วงก็ร่นลายอยู่มันม่วงคันติ
มะม่วงซอ
เออม่วงกระชอ
ที่สูตรลงบ่
เออมาชิมดูเพิ่งหนึ่ง ขอซีมในอยได้บานตากแดดแห้ง ซีมบักม่วง ม่วงกระชอเหี่ยวหล่นหวาน
ซอเหี่ยว
ลองมึงเด้อพี่น้องหวานได้
กินกับแจ่วก็แซ่บเลยพี่น้องมาเหี่ยวนี่
อือหือ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ มากินหมกม่วงมีแจ่ว ข้าวขีดย่างไปได้เลยแล้วพาพี่น้องเลาะมาชมเลาะ ชมธรรมชาติยามแลงมาซั่นซะ แดดเปรี้ยงๆเลยเลยพี่น้องเอ้ยไป
ย่างต่อพี่น้องยังมีปลาอยู่นี่บ่อนแบบใหม่
เออลูกบ่ อืม ก็เลยมากินข้าวป่าแต่ว่ามากินหมกม่วงอยู่ป่ามัน
เดี๋ยวมือมาเนาะ
อืม นี่พาพี่น้องมาหากินข้าวป่า
ไปหน้าพี่น้อง
ทางรถไปให้ไปหน้า
พุ่นแหละฮอดน้ำพองนะน้องคือพุ่นแหละ
เพิ่นน่ะพ้องผู้
ฮอดน้ำพอง
เพิ่นมาดีไซน์บ่นี่น่ะ
มาดีไซน์
เพิ่นขุดเอาเนาะ
พุดเอา
ฝากดี
ไปชมบ้านเขาเจ้าชมเพื่อนเขาเจ้า
ไปเฮือน
มันเป็นหาดินทราย มันมาคูด
ใช่ก็หลาย บ่มีเงินก็มาแกะเอาเนาะ
นี่เงินมาแก่เอา
มีเงินก็สั่งเอาซื้อเอา
เป็น
แต่เก่าก็มีแต่เฮ็ดนี่ได้เฮ็ดเฮือนก็ได้
ตอนนี้ เรื่องท่านได้ครับ
<laughs> มันสิจับ
ปลาหลายน้อง
น้องนี้
ปลาน้อง
สะกินเนาะ
เอาเครื่องมาดูดเขาได้มั้ง ตั้งเขต
กินปลาซะเลยก็
ไปหาของมันเลย หาแนวเขาเจ้าก็หาเอาตัวหมูเขาเจ้าก็หา
ได้อยู่
เข่งตันมองไข่
เถอะ เราเดินทางมา ใกล้เติบประมาณ
ใกล้เติบพี่น้องพี่มัน2 กิโล3 กิโลอะไรประมาณ
3 กิโลเนาะ เดินทางมาใกล้พอสมควรพี่น้อง
น่าเสียดายพี่น้อง
พาพี่น้องมาลองมาส้มหวยห้อง เมื่อลงมาแต่ดนเลยเพราะว่าหวยประแดกที่เขาไปเคยไป คั่วห้อยนั่นก็ไม่ได้ไปเนาะมันแห้งแล้งปีนี้
ปีนี้มันแห้งแล้ง
แห้งแล้งแห้ง
พูดเลย
ซองหูอีกแล้วยังหูยังมาจัก
แม่เนาะ พบไปยัง
เกี่ยงบ่ ไปจัก
นี่
ตาย
นี่ไปซุดก็มี
มันนี่มาผจญภัย ลุยหวยลุยห่อ
เขาดูดเลยบอกว่าน้องนี่เนาะ
ใช่ป่ะ
น้องเขาได้ดูดเลย
ยังบ่
เจ้ามาตั้งจะดูดเขาเดียวมีปลาเนี่ยน้อง
มีบ่
ให้บ่น่ะแต่บ่เขาใหญ่ มื้อหน้าเอาจากดูน้ำมานำเนาะ น้ำมันบ่เบิดหลายลิตรดอกนะ
มาเฮานี่กะทีมงานเฮาสองคนก็สิได้ ลาไปแล้วพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า
สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ก็
เจอกันนี่พี่น้อง
ก็ขอ อวยพรเนาะขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงเด้อผู้ที่เข้ามารับชม
อย่าเจ็บอย่าไข้เด้ออย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ให้บ่ตุ้งเพิ่นอวยพร
ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
เด้ออย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราเด้อพี่น้องไปแล้วพี่น้องสบายดี